สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องน้องภูเงิน family ค่ะ ภูเงินทำอะไร ภูเงินพังคอกใช่ไหม สายพังคอก โอ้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 ไม่ไม่หล่น เออ สนุก โอ้อะไรเขียนเต็มหลังเลยนี่ เต็มตัวเลยฮะเด็กอ้วน จอมทำลาย ทำลายข้าวของด้วยนะคะ นั่นไง โอ้ย ตะกร้าซื้อมาใหม่ มันจะแตกหมดแล้วภูเงิน แตกไปแล้วหนึ่ง ไปไหนนั่น ไปไหนน่ะ เอ้ไม่ยอมเข้าไปนะคะ เอาเอาเอาอู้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 วิ่งตะเลิดเลย อู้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  <laughs> นึกว่าจะวิ่งหนีแล้ว วิ่งหนีนี่แม่ใบเฟิร์นร้องหาใหญ่เลย ถ้าน้องภูวิ่งหนีนี่โซ่ขาดแน่นอน เพราะว่าเมื่อเช้าน้องภูวิ่งตามรถคุณพ่อ พี่ควานพา <laughs> แม่ใบเฟิร์นพาพี่ควานวิ่งตามน้องภูเลยนะคะ พี่ควานก็ต้องปล่อยให้วิ่ง เพราะว่าเอาไม่อยู่ <laughs> ได้เวลาคึกคักแล้ว นอนหลายชั่วโมงแล้ว นอนนานมาก ไม่มีใครทำได้หรอกนอกจากน้องภู พี่ควานปิดน้องภูก็มาพังออกเหมือนเดิม ใช่ไหมภู ไอเด็กอ้วน ฉลาดนะเรานี่ มาเลยภูจัดการลูก ออกได้คือเก่าเนาะภูเนาะ ออกได้เหมือนเก่า ชอบชอบทำลาย แอแอมือน้อยๆนะ <laughs> มือน้อยๆ ระวังมือ อันนี้เด้อ มือเลือดเด้อบายกับตรงนี้นะ มันคมไหมล่ะภู เอาไปได้ไหม โอ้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  ดูหูน้องภูนะคะ วิบวับวิบวับเลย โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นหลัวที่ซื้อมาใหม่ <laughs> กลัวกลัวกลัว กลัวเสียงน้องหมา เออทำไมแกล้งภู
กลัวหมา
<laughs> ทำไมแกล้งภูแบบนี้วะ เดี๋ยวเจอนะ บอกเลย เดี๋ยวภูเอาคืนนะ สวัสดีครับก่อนภูเงิน สวัสดีครับ โอ้โห อะไรขีดข่วนเต็มหน้าเลยภู เอ้ยหน้าน้องภูไปโดนอะไรมานี่ เจ็บไหมภูนี่ มันโดนอะไรเลย นี่มันโดนอะไรนี่ ว้าว <laughs> ออกมาได้คือพังครับ มาเร็ว มาเร็ว มา มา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  มาเร็ว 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 มาเด้อ มาเด้อ มา จะเอาม้าให้เล่น ม้าตายแล้วแหละ ม้าไม่มีลมแล้ว ปูปู เพื่อน มาออกมาเร็ว นี่นี่ม้าอยู่ตรงนี้นี่ ม้ามันแตกแล้ว น้องภูกัดม้า เออ เห็นแม่กินหญ้าแห้งก็กินกับคุณแม่ อร่อยไหมภูเงิน <laughs> ดูหางสองแม่ลูก แกว่งไปแกว่งมา เสียงรถทำถนนน้องภูก็ไม่ตกใจนะ เฉยเลย แถมดื้ออีกด้วย สงสัยน้องภูไม่เล่นละ กินนม ดูดนมแล้ว โอ้โห คำราม คำราม แม่เขาก็กางขาให้กินนมนะคะ กินแบบสบายใจเลย อือหือ มุดคอกฝั่งไหนดีเนาะ หาน้องภูเนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพายภูเงิน family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ